สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้หูสู้คนนะครับมื้อนี้มาพ้อนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศครึมๆไปแล้วพี่น้องฝนคือสิมาได้ไหมเฮา
เออมาอีหลี
เฮาได้ยังมามื้อนี้แกงหน่อไม้พี่น้องมันได้ใส่ส่วนบ่นี่
แม่น ใส่เห็ดปวก
เฮ็ดปวกยังอ่ะ พุ่นน่ะ
เห็ดปวกหามาแต่โลตัส
<laughs> เออใหญ่หลอนก็ได้เล่นมกเว้ย
<laughs> โอ้พี่น้องคักขนาด
เด้อเห็ดนี่คือเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อน
หาบ่ได้ก็หามาแต่โลตัสแหล้วเนาะหาได้แต่หน่อไม้เนาะ
เห็ด ไอ้เขาเอิ้นว่าเห็ดญี่ปุ่นเนาะ
แม่น
โอ้จังมือเสียมาแกงนี่นะพี่น้องนะเห็ดบางที
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่ารสชาติมันคือเห็ดปวกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปลอดภัยดีส่ำเนาะแม่เนาะ
มามาพี่น้องโอ้ยพอดีเที่ยงๆกินข้าว
พุ่นน่ะโอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ
ความอยากอร่อยความหิว
แซ่บๆนำกันเด้อ
มามามาพี่น้องกินนำกัน
มีบักเลียมไม้แล้วก็ อิหยังก็แม่นี่
ผักสะเดาลวก
ผักสะเดาผักสะเดาลวก มันลวกดอก
ล่น
ล่นไฟจีนแหละ
มามาพี่น้องกินนำกันโอ้ยแกงใส่บักบวบหวานๆโอ้ย
บักเลียมไม้ อิหยังนี่ พี่น้อง
หม่ำน้ำ
หม่ำมีหม่ำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยลืมหม่ำ
มาแซ่บๆนำกัน
กินก่อนกันเด้อพี่น้องมามากินนำกันกินนำกัน
เอากินเลยกินเลยเขาฮ้อนๆแล้วบัดนี้ จังได๋
สุดยอดคือใบอ่อน
<laughs> พี่น้องมีอันนี้พร้อมเด้
พี่น้องเอ้ย
บักกุ้งเหี่ยว
โอ้ยลืมข้าวเหนียวให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
บ่ เต็มติ๊บคือแล้ว เป็นหลายทวนเลยพี่น้อง
แซ่บของแท้เลยบัดนี้
แกงใหม่ๆฮ้อนๆ
กล้าจะกินไรบ่เบิ่งยายหลอนก็ได้ <laughs> เด้อเด้อพี่น้องเด้อใส่บวบใส่หยังเข้าไปบัดนี้
ไว้ ใส่บักบวบใส่เห็ดปวกญี่ปุ่น
เนี่ยมักใจหลอนเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ว่าซั่น
ใส่ ผักขาบ้านเฮาแล้วเว้ย
สดโลคักเลยแม่ หลายมื้อเลยพี่น้องบ่ได้กิน อยากว่าซั่นอยากแกงหน่อไม้ไหมพี่น้อง หน่อไม้อยู่ของนั่นล่ะ ผักนำ
ใส่ผักกระเนียงหอมๆ บ่เห็นหัวจอยผักกระเนียงต้นน้อยหลาย
มันหดมันหดเนาะ
<laughs> ต้นน้อยหลายพี่น้อง
แต่ว่าเห็ดนี่เลยแซ่บหลายพี่น้องเห็ดที่เห็ดพี่น้องเบิ่งว่า
<laughs> ไม่ยัง แกบอกอยู่แล้วไม่ยังกินไม่สมัคร
บ่รู้หลาย โทษพี่น้องเด้อ <coughs> ฝนสิมาแล้ว ฟ้าวน้ำฝน <coughs> เกือบบ่ได้กินเด่น
ให้มันห้ามโดด บ่เปื่อยคือก่อนเกลือหรอกฮะพี่น้องเนาะ
หม้อบักใหญ่นึงเว้ย เอามันเบิดได้ไหม หม่ำก็แซ่บไป มันกินโดนละหม่ำก็ได้
เนาะ
ส่วนนี้ขนส่งยังส่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีคนถามมาหลายหลายต้องขอโทษขออภัย มันขนส่งมัน โควิดครับมันติดโควิดมันเลยส่งบ่ได้ เข้าบ่อนรับครับ อาทิตย์หน้าก็จะดีขึ้นอยู่เนาะ
สาธุได้แม่
ส่งไปพี่น้อง แซ่บๆเบิ่ง เนาะ มักใหญ่นึง เอามาเนี่ย ได้
เอามาหั่นนะตัวลวกแล้ว
มักครับเผาอย่างนี้ แบบขึ้นดังนี่พี่น้องหั่นน่ะ
ของมักพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ บ้านเฮา บาโดนก็บ่ได้ยะ
ฝนขึ้นมาแล้วปะ
อยากไปหาเห็ดปวกก็บ่ได้ เลยไปหาโลตัส
<laughs> เห็ดปวกโลตัสพี่น้อง ลบก่อนนะ เต็มหม้อเลยพี่น้อง
หน่อไม้เจ้าของหามื้อใดก็ได้ที่เนาะ เห็ดปวกที่มันบ่ขึ้นมาให้
นี่ก็เป็นเมนูบ้านๆพี่น้อง รสชาติก็บ่ รับประทานกันหรอมะเนาะ
ภัตตาคารบ้านเฮาแล้วโลด
มันกินอยู่ในห้างกันล่ะพี่น้อง <laughs> ห้างตรงหน้าบ่
ห้างกลางทงแล้วบ่ติดโควิดง่าย ไปกินห้างในเมืองที่เจ้า
ฝนขึ้นหยิบมาแล้ว ฝนมาเลยพี่น้อง ยิบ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  ตักมันไปเลย สดราคารถ อย่าร้อนมันจะว่าจากสดคักๆเลยมันสั่นแกงหน่อไม้มันว่า แซ่บของแท้พี่น้อง ผักสะเดา ลวกโดนหลายบ่มันบ่กรอบ เนาะ ปิ้งโดนหลาย กรอบ
แม่นก็คือ
เราจะได้กินมันตั้งกล้องบ่สิแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอาไปได้ให้เขา เขาว่า
ลองไว้ดิบนะ เลยไม่ก็บ่กินเนี่ย
มันจะบ่กิน
เอาเผาเลย เอาเผา เนาะ
กินบ่เท่าใดอัน
กดไม่มา
มันก็ยังแซ่บคือเก่าเนาะ ยำได้แซ่บยำนั่น รอ
หน่วยเหนียวมากมันแก่ไหม มา เนาะ แก่ไว้ขนาด
แม่นอยู่ ต่อยไม้ง่ายไหม ถึงใจขนาดเว้ย ชวนน้ำถึงใจว่ะ
เบิ่งกันนะใส่พริกกับหม่ำไปยังพี่น้อง จำหันนี้นำ
ตอนนี้ปวกที่มันหวานเนาะ
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
หวานเจ้าหอม คนก็ได้
มันมากเลย สดเบิดเลยเนี่ย
ตอนผักกระแยงกับผักขาก่อน
กินยามเที่ยงแล้วแม่มันจง
แม่น
มันแซ่บได้เนี่ยผักกระแยงไปมา แกงหน่อไม้พี่น้อง
แม่นดู
กินยามเที่ยงมันแซ่บตัว
กระแยงกับผักขา อะไรก่อน ผักขากับผักกระถินนี่คู่กัน มันต้านทานโควิดโอ้ยบ่แม่น
บอกไปไรแม่ ไม่บอกไว้ตานโควิดเนี่ย
มันต้านทานมะเร็ง
เดี๋ยวเขาเจ้าเสียไปกินเนี่ย
โอ้ย ได้ละขอโทษขออภัยพี่น้อง เดี๋ยว มันเสียบเพิ่งเสร็จ
ใส่ถาดบางไงหนึ่งเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
กินเก่งเหรอวะ ของแซ่บ
ฝนบ่วะ
เอาเลยแต่พอดีกินข้าวแล้วเนาะ
หน้าโหลดมันเย็น
นั่นแหละยังวะ
แม่นบ่
อยากมาเห็นยัง เขาบอกไม่เนี่ยมันเปื่อยคือก่อนเกลือเว้ย แห้งจุ่มแห้งเย็นตัว
มากินมาเลย อย่างเงี้ย ใส่บวกเข้าไปเลยครับสุดยอดเนาะ
พันจะจ่อยเนาะ
รอบนี้ ไอ้ ถาดบ่สวดเนาะ
เบิด
กินเก่งนะ ไม่ได้ไปนองเด้อเสียบเหมือนกันเด้อ
เกียงออดตอบพี่น้องเอ้ย บ่ ข้ามันแสบมันไปสิ
เบิดเนาะ
เครื่องที่ทำพี่น้อง
แซ่บของแท้พี่น้องเบิดอุดสุด ลองเบิดมา
ตกใจก่อน มัม
เบิดได้พี่น้อง
อิ่มเยอะ อิ่มเยอะ
โอ้ยบ่อิ่มเลยเบิดเนาะ <laughs> ใหญ่
น้ำไม่หมอนึงคัก
โอ้ยเทจนเบิดเนาะ
กินไปใบใช่ปะ
ร้อยหม่ำสองขอพี่น้อง เน้นหน่อไม้มันเนี่ย
ขออนุญาตหาขั้น
ฝนฟ้าขึ้นมาเลยพี่น้อง อ่ะครับคลิปนี้ เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะก็ได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับเห็ดปวกญี่ปุ่นพี่น้อง <laughs> แซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อกินกับผักสะเดาลวกไอ้ผักสะเดาย่างนะครับเนาะ แล้วก็หม่ำนะครับช่วงนี้ส่งวันไหนเด้อพี่น้องเนาะหม่ำเด้อจังไดก็ อาจจะรออาทิตย์หน้านะครับเนาะก็เทศให้พี่น้องนะพี่น้องถามมาหลายคนหลายหลายขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะครับ ตอนนี้นะครับก็ ดีใจแห้งพี่น้องที่พี่น้องเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแล้วก็ทั้งแฟนเพจนะครับตอนนี้ก็ ก้าวเข้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามแล้ว 200,000 Subscribe นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อนะครับที่เขามาติดตามเนาะนะครับ เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดฮ่องป่งก็ยายหลอนนะครับ
โอ้ยโทษเด้อพี่น้อง <laughs> อิ่มโพด
ยัง อิ่มเหมือนกัน เอากะ
กินหลายโพด
ถ้ากินบ่สุภาพพี่น้องก็คือกันแม่เอ้ย ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อบางครั้งบางคราวก็ มันแซ่บนะครับเนาะอาจจะสดคำใหญ่ๆ <laughs> นะครับล้นปากล้นคำก็อย่าว่ากันพี่น้องเด้อเอากะ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ